สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่รักทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะคะ กับวิถีไทยฟิน วันนี้ <laughs> ต้อมจะพา เพื่อนๆมาชมการถล่มหิมะบนหลังคาของต้อมค่ะ จริงๆแล้ว ต้อมว่าจะออกมาเล่นหิมะนะคะ แต่บังเอิญ พ่อบ้านบอกว่าอย่าไปเดินใกล้หลังคานะ เดี๋ยวหิมะมันจะร่วงลงมาทับหัวประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าหิมะมันหนัก ได้ที่เลยค่ะ ต้อมก็เลยมีไอเดียว่า ถ้าอย่างนั้นห้ามดีนัก ต้อมจะไปซุหิมะบนหลังคาให้มันตกลงมาค่ะ ท่านผู้ชมเราไปดูกันค่ะ ไปถล่มหลังคานะ ต้อมเตรียมเหล็กมาเรียบร้อยแล้วค่ะ มันก็อันตรายนะคะ ท่านผู้ชมถ้า ช่วงหิมะบนหลังคาเยอะๆหนาๆมันก็จะไหลๆๆลงมานะคะ แล้วพอถึงจุดหนึ่งที่มันหนักรับน้ำหนักไม่ไหว มันก็จะหล่นค่ะ เพราะว่าเคยมีคนที่ว่าเขาเดินเดินไป ใกล้ๆหลังคาแล้วเป็นช่วงที่หิมะ ตกลงมาทับ แล้วคนคนนั้นก็หายไปเลยญาติพี่น้องก็ตามหา ก็ไม่เจอจน แบบหิมะเริ่มละลายก็มองเห็น แขนนะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริงซึ่งมันเคยเกิดขึ้นแล้วที่นี่นะคะที่ประเทศนี้ค่ะ แต่ว่า ตรงเมืองไหนต้อมจำไม่ได้ <laughs> โอเคค่ะท่านผู้ชม อันนี้นะคะเป็นเหล็ก หญิงเหล็กค่ะ เดี๋ยว หิมะที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้เป็นหน้าต่างต้อมนะคะ แล้วก็ หิมะที่อยู่ข้างบนนี่ความยาวที่มันห้อยย้อยลงมานี่ต้อมคิดว่ามันน่าจะประมาณเมตรหรือเมตร10 เซนประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวต้อมจะไป ค่อยๆกระแทกให้มันตกลงมานะคะ แต่ต้อมจะไม่เข้าไปใกล้ค่ะ เพราะว่ามันก็อันตรายอยู่แต่ไม้ต้อง ยาวพอนะคะ <laughs> ดูนะคะท่านผู้ชม <laughs> มากระแทกหิมะด้วยกันค่ะ ทีละนิด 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 <laughs> เล่นก่อนนะคะ เล่นก่อน อยากเล่นอ่ะ เป็นรูโบเลย อันนี้เล่นกันนะคะ <laughs> มันก็ยังลบเยอะอยู่นะคะ ท่านผู้ชมวันนี้-4 องศาเซลเซียส ท่านผู้ชมเห็นไหมคะแหว่งแล้วค่ะ สองแหว่งแล้วยังไม่ตกเลยค่ะ <laughs> สนุกค่ะสนุก ตกไปหน่อยแล้วนะคะ ต้องไม่กล้าเข้าไปใกล้ <laughs> เห็นไหมคะท่านผู้ชมได้หน่อยนึงแล้ว เดี๋ยวอันนี้อันนั้นนี้อันนั้นนี้ จริงๆจะกระแทกแรงให้มันหล่นตุ๊บลงทีเดียวก็ได้นะคะท่านผู้ชมแต่ต้อมห่วงเล่น <laughs> โอเคท่านผู้ชมทำแค่นี้ก่อนเนาะ มันก็หนาอยู่นะคะหนาแล้วก็สูงอยู่ เดี๋ยว เราหันไปเล่นหิมะกันดีกว่า อันนี้ ถ้ามันตกลงมาเยอะๆมันก็ต้องโกยออกจากผนังบ้านก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรา หันไปโกยหิมะเล่นกัน แตนตันตะรัน ขอหันกล้องนะคะ <laughs> หันมาดูบ้านน้อยคอยรักต้อมค่ะ บ้านน้อยคอยรักบ้านน้อยคอยรัก จ้าเอ๋อยู่ตรงนี้ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวโกยหิมะกันนะคะ อันนี้ต้องมีอุปกรณ์มาด้วยค่ะ ไปค่ะ จริงๆมันต้องมาโกยทางนี้นะคะ หิมะวันนี้ก็ยังเปียกๆอยู่นะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็ยังเปียกๆอยู่ค่ะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเล่นสนุกกัน วันนี้ยังไม่เล่นหิมะ หนาวนะคะ แต่ว่ามันอยากเล่นอะ เล่นอะไรกันดี <laughs> พาเล่นหิมะค่ะพาเล่นหิมะเล่นตรงนี้ก็ได้นะ หนาวๆนะคะท่านผู้ชม ต้องมีลูกบอลมาเล่นด้วย มันไม่ใช่ลูกบอลชายหาดนะคะ ลูกบอลหิมะค่ะ โอ้ย <laughs> อุ้ย หนาวหนาว หนาวค่ะหนาวท่านผู้ชม รับลูกบอลหน่อยค่ะ ลึกนะคะ ลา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  อ๋อ มาเล่นหิมะเย็นๆด้วยกันค่ะ วันนี้อากาศ-4 องศา นางรำหิมะมาแล้วค่ะ กินได้นะ สนุกค่ะ หนาวไหม หนาว เอาหิมะหนาวหนาวมาฝาก มันสวย มันหนาว แล้วมันก็เย็น แต่มันก็สดชื่น หนาวมาก แต่ชอบ หันไปด้านนี้นิดนะคะ ท่านผู้ชมจ๋า มันเอียงนิดนึงกล้อง เอียงนิดๆหน่อยๆ มันมีเพื่อนบ้านมองอยู่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ลำสงกรานต์มาแล้วจ้า สนุกก็สนุก แก้หนาวค่ะท่านผู้ชม มาสนุกด้วยกัน <laughs> ฮิวสนุกอยู่คนเดียว สนุกอยู่คนเดียว เป็นไงคะท่านผู้ชมคะ ทำแล้วมีความสุขค่ะ หนาวไหม <laughs> ยังมีเลือดเนื้อและมีหัวใจ มันก็คงหนาว เป็นธรรมดาธรรมดา <laughs> แต่มันก็มีความสุขจ้า พายุหิมะมาแล้วนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เป็นผีหิมะ <laughs> ผีหิมะค่ะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมคะ สำหรับคลิปนี้ <laughs> กอดหิมะไว้สำหรับคลิปนี้ โอ้เดี๋ยวทำแบบผีหิมะหน่อย อันนี้เป็นผีหิมะนะคะ สุกรู สำหรับคลิปนี้ต้อมต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะท่านผู้ชมไม่มีสาระนะคะ แต่ว่าด้วยความสนุก ดูเพื่อความผ่อนคลายนะคะท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน เอาบรรยากาศ และธรรมชาติหนาวๆมาฝากท่านผู้ชมจ้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อน แล้วพบเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ I love you everybody. Hello, bye bye.